สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมประเภทสิ่งประดิษฐ์ และระบบสมองกล โดยมีชื่อสิ่งประดิษฐ์คือเครื่องจ่ายยาอัตโนมัติค่ะ โดยสิ่งประดิษฐ์นี้นะคะ เราก็ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วย ที่ต้องมีการรับประทานยาอยู่เป็นประจำค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยก็ยังคงมีผู้สูงอายุอยู่เพียงจำนวนมากนะคะ ที่ต้องอาศัยอยู่เพียงผู้เดียว และมีโรคประจำตัว เป็นผลให้ต้องมีการรับประทานยาอยู่ตลอดเวลาค่ะ โดยเครื่องจ่ายยานี้นะคะ พวกเราก็ได้มีการนำแนวคิดของอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง มาปรับใช้กับเครื่องจ่ายยาค่ะ โดยทำให้สามารถตั้งค่าเวลาในการจ่ายยาล่วงหน้าได้ และจ่ายยาแบบอัตโนมัติ ซึ่งเครื่องจ่ายยานี้นะคะ ก็สามารถทำให้รับประทานยาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ รวมไปถึงเครื่องจ่ายยานี้นะคะ ก็สามารถทำการควบคุมและสั่งการผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ โดยมีขั้นตอนการทำงานต่างๆ ดังนี้ค่ะ
ต่อไปจะเป็นการสาธิตการใช้เครื่องจ่ายยาอัตโนมัตินะครับ โดยการทำงานของเครื่องจ่ายยาอัตโนมัติมีดังนี้นะครับ การแสดงสถานะการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หากไม่มีการเชื่อมต่อ เครื่องจ่ายยาจะแสดงสถานะไฟสีแดง และปรากฏข้อความ Wi-Fi not connect นะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อ เครื่องจะแสดงวันที่และเวลาขึ้นมานะครับผม โดยการสั่งจ่ายยาเราจะแบ่งเป็น 2 รูปแบบนะครับผม รูปแบบที่ 1 คือการจ่ายยาผ่านฟังก์ชัน timer ของแอปนะครับผม เราจะทำการตั้งเวลา start ก็ stop นะครับผม แล้วก็กดโอเคครับ จากนั้นเครื่องจะทำการจ่ายยาตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ แบบที่ 2 ก็คือการสั่งจ่ายยาทันทีโดยปุ่ม button ในแอปพลิเคชันนะครับ เมื่อเครื่องทำการจ่ายยาจะมีไฟ LED สีเขียวแสดงสถานะขึ้นมานะครับผม การแจ้งเตือนในรูปแบบเสียง เมื่อเครื่องทำการจ่ายยาพร้อมแสดงสถานะไฟ LED สีเขียว และปรากฏข้อความวันและเวลาบนหน้าจอแสดงผลครับ โดยเครื่องจ่ายยาอัตโนมัตินะครับผม เราจะนำไปมอบให้กับคุณปรีดาแป้นแก้ว เพื่ออำนวยความสะดวกในการจ่ายยาให้กับผู้สูงอายุภายในบ้านครับ
Good morning, ladies and gentlemen. We are High Vocational Certificate Student of Information Technology Program at Phongsawat Technological College.
Today we are proud to present a software and advanced system innovation entitled Automatic Medication Dispenser. We create the innovation for facilitating a patient who always need to take the medicine, because there are still a large number of old people living alone in Thailand. So we lead the innovation and the idea of IoT technology to apply for an automatic medication dispenser that allow user to set the time and take their medication on time. As a result, the treatment has improved. In addition, an application on a smartphone device can be used to order and control the medicine dispenser. The function of the automatic medication dispenser is divided into three functions as follows. Firstly, the status of your internet connection is displayed if there is no welding. The medicine dispenser will display the status of the red LED light as well as the message Wi-Fi not connect. Secondly, in prescription, the medicine can be prescribed in two ways. The first way is to prescribe medication at specific time by utilizing the application timer function to set the timing. The pill dispenser will deliver the medication as though it were for a set period of time in the case. The second way is an instant prescription obtained by pressing a button. When the user presses the order button, the drug dispenser will start dispensing right away. Lastly, when the machine distributes the drug, you will receive an auditory notice. The green LED is ready to reveal its status and the date and time message display on the display screen. Our automatic medication dispenser has been delivered to Miss Prida Penkaew. It has actually been used to it easier for the elderly to take their medication on time at home. That brings the presentation to the end. Thank you for your attention.